พูดยังถ่ายยัง ตอนนี้เราอยู่กันที่แยกซูรุฮะ
ตอนนี้เรามา โตเกียวกันนะ
อุณหภูมิที่นี่ประมาณเท่าไหร่นะเคเหมือนจะ
ลบ
13มั้ง
แล้วทำไมเขาไม่หนาว
อันนี้เหมือนเป็นแบบว่า
เป็นลองจอน
native เรียกว่าอะไรอ่ะ
นัดกันก่อนดิ เป็นลองจอนสำหรับเนทีฟ
ใช่
ก็เลยเหมือนสีเนื้อ กินน้ำหน่อยกินน้ำ
ตอนนี้เริ่มไอแล้วไม่ได้เหนื่อยแต่คือมันหนาวจริง
ไอก็ต้องกินน้ำหน่อย
ชานมไข่มุกที่นี่เป็นแบบร้อนทั้งหมด นี่ไม่ใช่น้ำแข็งอันนี้มันเป็นเหมือนฮีเตอร์อันเล็กๆอะทุกคนแบบ
ฮีเตอร์ว่ะ
เฮ้ยพอใส่มาแล้วมันทำให้น้ำอุ่นตลอดเวลา
อ๋อแล้วกินน่ะ
ก็ดูดไง
เวลาอะไรดูดิ ดีเนาะ
ที่ดูดมาเนี่ย
ผมม่วง
มันขึ้น
ไอ้ผมม่วง
เอ้ยทุกคนเห็นสีผมไหม เมื่อวานไปทำมาที่ถนน
วิทยุ
ซึบาชิ
โอนิซึกะ
อ๋อใช่เมื่อวานไปทำมาตรงแยกโอนิซึกะ
เรียกเหมือนแบบเวลาเรียกไม่ถูกว่าตัวนี้ตรงไหน อยู่แยกโอนิซึกะ เอาตามมาทุกคน
แต่ที่นี่ทำผมถูกมากเลยนะ
ไม่ผิดเนาะใช่ใช่
เขาจะสรุปยอดให้คือมันแบบฟอกสีอ่ะ 25 เยน
คุยกับใคร
แล้วก็ ที่ย้อมผมอ่ะมันยี่ห้อเหมือนบรุณะอะไรสักอย่าง45 บาทเอ้ย45 เยน
45 เยนเองอ่ะไม่ถึงบาท
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Matchbox
ดีนะวันนี้เรามากับเด็กศิลป์ญี่ปุ่น2
Matchbox
คนแล้วก็เด็กที่กำลังจะจบม.6
ใช่
อีก1 คน
คือดีที่เราเคยมีประสบการณ์ที่นี่มาก่อนก็เลยสามารถพาน้อง่เที่ยวได้
ใช ใช่ก็ใครที่อยากมาญี่ปุ่นแต่ไม่มีความรู้ก็หาไกด์เถอะ <laughs> เราไม่รู้ นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าไปในร้านเขาไม่น่าจะให้ถ่าย
เดี๋ยวกลับมาใหม่ตอนที่ออกมาจากร้านจะเอาของมาโฮเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮอ ฮอ
โฮให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้างเราจะทำเป็นปิดเฉยๆนะ
เนี่ย อย่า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 
หมอนถือ
เอ้ยโยจีจี
เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาฮอของเปิดถุงให้ดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง
ใช่
ดูเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนะ
เ
นี่
ห็นแวบๆเหมือนโต๊ะ น่าจะซื้อโต๊ะมาละหนึ่งละ
บ้าดูดีๆดูดีๆดูใหม่ดูดีๆ
สองสองสองอ่ะสอง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยสองเก้าอี้หนึ่งโต๊ะเออปะล่ะอันนี้
จะใช่หรือเปล่า
กระเป๋าโดเรมอนหรือเปล่าเนี่ย
จะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดู
คืออันเนี้ยจะให้ทุกคนนะคะ ได้ทายคำตอบกันมาก็ใครดูอยู่ก็พิมพ์คอมเมนต์มาในช่องคอมเมนต์เลยว่าสลันเป็นอะไร
ใช่ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเฉลย
<laughs> ก็ ว่า
ว่าสลันเป็นอะไร
สลันเป็นอะไร
ถ้าเขาเดินไปตรงนั้นจะดูเหมือนอยู่เกาหลีป่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เขาถ่ายกล้องหลังเขาเดินไปถ่ายกล้องหลัง
ตุ๊กตุ๊กผ่านหน้า ตุ๊กตุ๊กเกาหลี
ตอนนี้เราอยู่หน้าบิวเทียมไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยมีไหม
ไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีไหมแต่เกาหลีไม่มี ใช่เกาหลีไม่มี ไม่รู้เราอยู่ไหน ถ้าใครรู้ก็ส่งคำตอบมาว่าสลันเป็นอะไร
คือเราอ่ะไม่รู้ว่าที่ไทยกับเกาหลีมีไหมเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ซูรุฮะ ใช่
เอาเหอะสู้ๆนะ
อุ้ยรูปใครอ่ะ
คือที่เนี่ยมันจะมีโปรเจกต์ของศิลปินด้วยเว้ย
ใช่เพราะว่าเราอยู่เกาหลี
ตอนนี้เราก็มาเจอ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
รูป
อุ้ยน้องคนนี้น้องคนนี้
หน้าเหมือนสลันเลย
คนนี้แหละมีคนบอกว่าหน้าเหมือน
ตอนไหน
ไปยืนเทียบเร็วไปยืนเทียบ
เขา
ทำให้เหมือนได้ดิ
พอถอดแล้วไม่เหมือนเลย
ตอนถึงตอนนี้ก็ยังส่งคำตอบกันมาได้อยู่นะคะว่าสลันเป็นอะไร ก็เดี๋ยวเราจะมาคัดคำตอบที่ใกล้เคียง
เราจะมาคัดคำตอบคนละ20บรรทัด
คนละคัด โอเค
ไม่แน่ใจว่าที่อื่นโควิดเขาจะเปิดประเทศให้เข้าออกกันหรือยังแต่ที่นี่ออกได้ละ
แต่เข้าไม่ได้นะ
เหมือนช่วงนี้ยังไม่มีเครื่องบินมามั้งที่เราจองกันมันเป็นทัวร์อะไรนะเรือปะ
รับมุกไม่ทัน ขำอยู่
ถ้าใครมาที่นี่ก็อยากให้ลองแบรนด์นี้
โอ้ใช่อ่ะ
ไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีไหมเหมือนกันแต่ว่าอร่อย
แต่ที่เกาหลี
ไม่มี เดี๋ยวชื่อคลิปจะตั้งว่า
สรุปเราอยู่ ญี่ปุ่นหรือเกาหลี อยู่ไหนให้ทาย
อยู่ไหนให้ทาย เฮ้ยเฮ้ย
ขอกล้องมาถ่ายรูปก่อนได้ไหมคือเมื่อกี้มันมีพระจันทร์อยู่ตรงนี้น่ารักมากมันหายไปแล้ว ใส่หูให้ดูหนาวดีกว่าเนินชัวเฮ
โอ้
เวลเวลเวล
เราจะไปพารากอน
ชื่อห้างนี้เหมือนที่ไทยเลย
ไม่ใช่คือติดว่าแบบ
อ๋อ
จริงๆมันชื่อว่า
ว่า
ปุระโกง
อะไรนะ
ปุระโก
ปุระกงทำไมประเทศมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเขาอะคือชอบแยกนี้มาก
เฮ้ยจริง
ไม่รู้ที่ไทยมีไหม
แต่ว่า
เลิกพูดคำนี้ เร็วเรามาให้ทุกคนดูแยกนี้กันดีกว่า
เดี๋ยวเราแยกเลยนะบาย
นับ1 2 3แล้วทุกคนดูแยก เอานับ1 2 3เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนน่ะดูแยกนี้
แล้วฮึบก่อน
เพราะว่าเราชอบ
เดี๋ยว 1 2 3แล้วฮึบก่อน ฮึบ
ก็แยกเนี้ยเป็นแยกที่เราชอบมาก เพราะฉะนั้นนับ1 2 3แล้วเราจะให้ทุกคนดูแยกนี้นะ
ถือไปให้ดู
เขาจะข่าวว่านับ1 2 3เราจะให้ทุกคนดูแยกนี้เพราะมันสวยมากนะคะ1 2 3
คนละแยก เป็นอะไร
กว่าจะเล่นมุกขำจนหยุดขำไปแล้ว
อยากให้ทุกคนเห็นทางเดินที่นี่ เหมือนภูมิประเทศที่เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นเนิน
ใช่ใช่
เขาก็เลยจะทำแบบเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเนินลงไปแล้วก็เนินขึ้นไป
เพราะว่าเวลาฝนตกอ่ะน้ำมันก็จะได้ไม่ขังมันจะไหลลง
ใช่ซึ่งที่ไหลลงอ่ะก็คือโดนคนที่เดินตรงนี้ทั้งหมด ไหลลงตัวเราเนี่ยแหละ
คนที่จะเหลือรอดไปถึงข้างบนอ่ะก็เลยมีน้อยเป็นการจำกัดจำนวนประชากร
ใช่ แต่ว่ามันจะมีคนที่ไม่เปียกเหมือนกันนะแบบเดินยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แต่ไม่เปียก
อะไรวะ
รู้อีกทีหนึ่งก่อนเดินอยู่ข้างบน
อะไรเนี่ย
เล่นอะไรอ่ะ
แล้วก็รอว่าเล่นอะไรวะอ๋อ
เขาเรียกเรียงผิดอ่ะ
รอเข้าใจอยู่
ไม่อยากถืออ่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแรก
บุระกง
บุระโกงใครออกเสียงไม่ได้ก็สู้ๆนะคะบุระโกง
กง
ไม่อยากให้ดูขนส่งของประเทศนี้
ประเทศอะไรก็ไม่รู้นะ
มันเป็นอย่างนี้ ไม่เห็นหรอก
ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ นี่ค่ะอันนี้
รู้ไหมชาติเนี้ย
อุ้ยถ่ายนี้ก็ดูเหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะค่ะต่อ
โชคดีมากที่เรามีเด็กศิลป์ญี่ปุ่นถึง2 คนในนี้
สองคน
ก็คือเค้ก
กับ
แล้วก็คนนู้น
แต่เขาไม่ค่อยออกกล้อง
ทุกคนอาจจะคิดว่าเราอ่ะมีกันอยู่3คนแต่ไม่ใช่เรามีตากล้องอีกคนนึง
ใช่ ใช่แต่ตากล้องบอกว่า ลืมคิดอะดิ ไม่ทันอีกแล
เรามีตากล้องอีกคนนึงให้ทุกคนคอมเมนต์มาเลยว่าตอนนี้
้ว ว่าคนไหนคือตากล้อง ตั้งแต่ต้นคลิปจนตอนนี้ทุกคนแคปแล้ววงมาเลยว่าคนไหนที่ผ่านไปเป็นตากล้อง แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยใน EP หน้าอีกทีหนึ่งค่ะ
อย่าลืมแคปแล้วก็วงว่าคนไหนเป็นตากล้องคนนี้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 คนไหนไม่รู้นะคะไม่บอกไม่บอกไม่ใบ้ด้วย
footage ที่ได้วันนี้อ่ะ มีแต่พื้นมั้ง
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวก็ขำแล้วก็คว้ากล้องได้
แล้วข้างในเราจะอัดได้ไหมอ่ะ
ได้ตุบตับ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 
อะไรเนี่ย
แล้วแนวนี้มันจะไปตัดยังไงเรา
โอ้ยเหนื่อย อุ้ย เรายังไม่เจอ Skechers เลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่ ไม่รู้ว่าถ่ายได้ไหมแต่ว่า
I'm a savage. Classic.
เค้กซื้ออะไรอ่ะ
เพนกวิน
แกวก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  อร่อยเอาไปกินกับทุกอย่างได้สำหรับเขาไม่ว่าจะอะไร
กินกับเพื่อนกินกับแฟนกินกับครอบครัวก็ได้อะไรแบบนี้ แต่ถ้าอันอื่นไม่ได้ต้องกินคนเดียว
อ๋อ ใช่แหละมั้งไม่รู้แล้วไม่คุยแล้วเขย่าให้มันบูดดีกว่า
เฮ้ย
อันนี้อร่อยนะ
มันคือวุ้นเส้น
ตราต้นไทร
นี่ไงฮอกไกโด vanilla milk
ตราเมจิ ใช่ใช่ 100 บาท
หา100 บาท โอ้
100 เยน
เอาเก็บไว้ที่เดิมก็ได้
ถ่าย
เขาอยากกินอ่ะ
นี่โซนนี้เราต้องรีบเดินผ่านเพราะว่าถ้าเราถ่ายติดเราจะ
เฮ้ โดนไปเร็ว วิ่งทำไมวะ อุ๊ยเห็น
แค่นี้
เดินตั้งนานเดินนานเขาเล่นไงมอนบอกว่าอันนี้เหมือนอะไรก็ไม่รู้
อันนี้เหมือนต้มข่าไก่
เอ้าเขานึกว่าเหมือนแกงเขียวหวานเขาเลยซื้อมา
ไม่ต้มข่าไก่เอาไปคืนไปล่ะ
ไม่เป็นไรลองต้มข่าไก่ก็ได้
เอาช้อนไหม
เอา
เอาทำไมอ่ะช้อน
หรือเราจะใช้มือกวักเข้ามากินล่ะ
Stop it.
ไม่ไหวแล้วเด้อ ว้าวตาลา
ไม่ถ่ายได้แล้วอ๋อ
เฮ้ยรอออมสินมาแล้วเขาจะถ่ายตอนออมสินมา
ใช่เราต้องมีฉากออมสินเดินดุ่ม
ตอนนี้เรากำลังรอออมสินเป็นสมาชิกอีกหนึ่งคนของ
ไม่บอกชื่อหรอก
ใช่ หยิ่งจังเราจะมาทายกันว่าออมสินจะใส่เสื้อสีอะไร
ใช่
มอนว่าสีอะไร
กำ
เขาว่า
ถึงแล้วมั้ง
เขาว่าสีดำ
สีดำใช่ไหม
ใช่
เค้กว่าสีอะไร
ทำไม่ได้ด้วย
สีดำ
สีดำมาสีอะไรล่ะ
ว่าสีอะไร
เพราะว่าออมสินใส่สี
โอ้ยเร็ว
น้ำเงินหรือขาวดีอะ ขาวเพราะว่าขาวออมสินชอบใส่เสื้อสีอัปมงคลในวันที่ไม่ควรใส่อะ ไม่มีออมสินฉากเดินเข้ามาเลย นั่นคือออมสิน ใส่สีขาวจริงด้วยฮ่าฮ่า
ทำไมวันนี้ไม่มงคลหรอ
เขาพูดแบบว่าออมสินอ่ะจะชอบใส่สีเสื้อที่ไม่มงคลมาในวันที่
แต่วันนี้ไม่ใช่สีขาวนะ
ไม่ควรใส่ ขาววันนี้ขาว
ใช่ขาวเต็มเลย
ขาวครีม
เขาได้ใส่สีชมพูมายังไงล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า สลันหนึ่งแต้ม แล้วเราจะอาจพูดว่าอะไร จะได้ยินปะ ตอนนี้เรากำลัง ทุกคนรู้ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถกลับที่พักของเราที่พักเราอยู่แถวไหนนะ บังคุโนชิ something จำไม่ได้
มันคือชิ
อย่าบังคุโนชินี่แหละประมาณนั้นแหละ คุโนชิ
เย้
เย่คือ
มาถึงที่หมายแล้ว
แสงอยู่ทางนี้
วันนี้เราก็
<laughs>
ไม่ได้ยินแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงย่านที่พัก
ย่านที่พักใช่
ของเรา ก็คือมีน้องพักไปแล้ว <laughs> ก่อนที่จะถึง เพราะฉะนั้นเราก็รีบพักกันดีกว่า ตอนนี้อีก10 นาทีจะ5 ทุ่มนะคะ
แต่5 ทุ่มประเทศไทยใช่ไหมหรือ
อะไรก็ได้
อ๋อ 5 ทุ่มประเทศนี้
ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ เพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็จะมีแค่เราที่ดู
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ถ้าทนกระแสเรียกร้องไม่ไหวก็จะมี EP 2
ที่จะมาเฉลยว่า
สลันเป็นอะไร โอเค วันนี้เราก็บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่ใน EP หน้า ที่ต้องภาวนาอธิษฐานให้มี เพราะว่าน้องไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย
เย้แล้วเราก็มาเปิด EP 2แล้วนะคะ
สวัสดีทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปที่ไหน
บาคุโนชิ
<laughs> อะไรวะเนี่ย